สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาบอกวิธีการ ปลูกกระถินในกระถางยังไงให้ดกนะคะ วิธีการง่ายๆของแอดมินนะ ก็คือว่า ขุดหลุม ลงไป ให้ลึกประมาณนึงนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกตามด้วยปุ๋ยเคมี จากนั้นก็วางกระถางของเราลงไปในหลุมนั้นนะคะ ประมาณครึ่งกระถางค่ะ รากของ ต้นไม้อะค่ะ ก็จะแทงออกไปตรงก้นกระถาง แล้วก็หากิน ปุ๋ย ที่เรา ทิ้งเอาไว้นะคะ ในหลุมเนี่ยทำให้กระถินของเรานะจะจับลูกดกนะคะ แล้วก็ ต้นเขาก็ จะโต นะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกในกระถางอย่างเดียวเนี่ย รากเขาหากินไม่พอนะคะ เขาก็จะ จับลูกแต่จะ จับลูกไม่ค่อยดกนะคะ เขาจะสลัดลูกทิ้ง บางลูกนะคะ บางฝักนะคะ ไม่ใช่ลูก บางฝักเขาก็จะสลัดทิ้งแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาหากิน ได้ไม่เต็มที่นะ แอดมินก็ไม่ได้ค่อยใส่ปุ๋ยนะคะ เขาก็จะมีการตอนแรกเขาก็จะจับแบบนี้ดกพอสมควรนะคะ แต่พอ ต้น เขาโตสักหน่อย ฝักเขาโตสักหน่อย เขาก็จะสลัดลูกทิ้งนะคะ เพราะว่าเขาหากินไม่ สารอาหารไม่พอพูดง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ใบไม้ร่วงแล้ว แอดมินก็เลยไม่ได้ค่อยได้ ให้ปุ๋ยกับเขาเยอะนะคะ ให้แค่น้ำพอนะ เพราะว่า พอละ แอดมินพอใจแล้วนะคะสำหรับปีนี้กระถินแอดมินก็ได้กินหลายรอบไปแล้วนะ ก็เลยจะ ไม่ค่อย จะให้ปุ๋ยนะคะ พอหน้าหนาวเราก็จะ ตัดกิ่งเขาออกแล้วก็ยกเข้าบ้านนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็ มา อธิบายนะคะ วิธีการ ปลูกกระถินในกระถางยังไงให้ได้กินฝักนะคะ ปลูกกระถินกระถางในกระถางยังไงให้จับลูก จับฝักดกนะคะ ก็ วิธีง่ายๆก็คือ ขุดหลุมลงไปแล้วก็ฝังกระถางลงไปนะคะ วิธีการนี้ จะช่วยเราประหยัดน้ำด้วยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย เราสามารถไปเที่ยวต่างจังหวัดได้หลายๆวันเลยนะคะ ต้นกระถินเราก็จะยังสามารถที่จะหากิน น้ำหากิน ปุ๋ยได้ในหลุมที่เราขุดไว้นะคะ